Afternoon, teacher. How are you today?
How are you today? I'm great. I'm
Happy.
happy. I'm sleepy. Oh my God. I'm
Happy.
happy. Okay, sit down. นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของไม่ต้องตื่นเต้นนะ เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ย
Family.
ครอบครัวของฉัน My
Family.
family. โอเค my family ในครอบครัวของฉันมีใครบ้าง มีใครบ้าง
Grandfather.
Grandfather คือใคร Grandfather
ตาหรือคุณปู่ค่ะ
โอ้คุณตาหรือคุณปู่ พี่พีมีใครบ้าง
Grandmother.
Grandmother คือใคร Grandmother
คุณยายกับคุณย่า
เออคุณยายกับคุณย่า พี่เบมอะคะ
Father.
Father
พ่อ
โอ้พ่อเก่งมากเลยอ่ะพี่กี้ เออ Mother เออ Mother คือใคร คุณแม่ โอ้โห เก่งมาก นอกจากคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่แล้ว ยังมีใครอีกอ่ะ
Sister. พี่สาวหรือน้องสาว
Sister อ๋อ มีใครอีกคะ
Brother.
Brother โอเค มีใครอีกพี่พี มีอีกไหม
Cousin.
Cousins โอเค ต่อไปใครมีเขาเรียกว่าจะมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกัน บางคนอยู่กับพ่อกับแม่ บางคนอาจจะมีปู่ย่าตายายอยู่ด้วย อาจจะมีพี่สาว อาจจะมีน้องสาวอยู่ด้วยใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องว่า my family เออมีใครบ้างเกี่ยวกับอ่ะอันแรก แน่นอน อันแรกคือใคร
คุณปู่
คุณปู่หรือคุณตา เขาเรียกว่า
Grandfather.
โอ้ grandfather อ่ะต่อไปคุณย่าหรือคุณยาย
Grandmother.
โอ้ grandmother อ่ะน้องของพ่อเราเรียกว่าคุณ
อา
อาซึ่งเราเรียกว่า uncle uncle โอเค
Uncle.
ต่อไป แต่ถ้า คุณแม่ฝ่ายคุณแม่บ้าง คุณแม่จะมีทั้งคุณป้าที่เป็นพี่ของ
แม่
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 และมีคุณน้าที่เป็นน้องของ
แม่
แม่อ่ะคุณป้า คุณป้าภาษาอังกฤษเราเรียนมา
Aunt.
รู้แล้วบ้างนะชื่ออะไรนะคะ
Aunt.
Aunt
Aunt.
Aunt คุณน้า คุณน้า
Aunt.
Aunt Aunt เมื่อคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกัน เราก็จะมีเรา ตัวฉันคือใครตัวฉัน
Me.
Me อ่ะ me อ่ะ me ตัวฉันคือ me แต่ถ้าฉันมีพี่ชายล่ะ
Brother.
Brother แต่ถ้าฉันมีน้องสาวหรือพี่สาว เออน้องสาวล่ะคะ
Sister.
Sister อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้หนูอ่านเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหม
Grandmother. Father. Mother. Uncle.
Uncle โอเค
Aunt. Me.
นี่
Brother. Sister.
เดี๋ยวคุณครูมีค่ะ โอเค โอเคไหมคะ
ค่ะ
หนูเลือกใคร อ่านก่อนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อน แล้วหนูก็ไปแปะอ่ะ เอาใครก่อนดี เอาใครก่อนดี เอามือจับหู ใครจะอยากมาออกมาเป็นคนแรกก่อนอะเอามือจับหู ยกมือขึ้นอ้าวออแกนออแกนมีสิทธิ์เลือกก่อนมา มาดูออแกนสิ
Sister.
โอเค sister sister แปลว่าอะไรคะ
พี่หรือน้องสาว
พี่หรือน้องสาวอ่ะ This is อะไรเอ่ย
Mother.
This is mother โอเค This is father คุณพ่อโอเคปรบมือให้ออแกนหน่อยมาเอามือจับหัว ยกมือ โอ้พีพีอ่ะพีพีมาอ่ะโชว์อ่ะ This is my
Grandmother.
This is my grandmother.
Grandfather.
Grandfather โอเคจะ
พี่ชายนะ
พี่ชายเหรออ่ะดูลองดูสิอะไรคะ
Aunt. Aunt. Aunt.
Aunt aunt เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาไม่ใช่ Uncle.
Uncle
Uncle.
This is my
Uncle.
uncle Uncle อันไหนเอ่ย uncle รู้ Three. โอ้มากกี้ <laughs> เออมากกี้มา This is my
Brother.
brother. Okay, this is my brother. เออโอเคค่ะเก่ง This อะไร
This
is my
is grandfather.
My grandfather. โอเคค่ะ โอเค This is
Grandmother.
This is grandmother. โอเคค่ะพี่เปม
Yes.
มาพี่เปมตอนนี้
นี่เอาเป็นป้าครับ
เอาเป็นป้าอ่ะ
ป้าหน้าแก่มา ก
This is อ่ะชี้อ่ะ This is อะไรคะ This is my aunt. This is my aunt คุณป้าเนาะเดี๋ยวคุณครูแปลให้โอเคต่อไปเอาข้าง This is my อะไร
มี
คุณลุง
Uncle.
Uncle. This is my uncle. โอเคคุณลุง หกถักเปียแบบนี้
มี
มีตัวฉันเออสุดท้ายแล้ว This is my
อัน
อะไรนะคะ
อัน
Aunt เออ aunt โอเคอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากค่ะเก่งมากนักเรียนลองฝึกฟังซิว่าเอ๊ะในเนื้อเพลงที่คุณครูจะให้นักเรียนฟังต่อไปนี้เนี่ยใน Family ใน My Family จะมีใคร This is my father. He likes to read. This is my mother. She likes to sing. This is my sister. She likes to play. This is my brother. He likes to swing.
Oh, say hello to the people in my family.
Say hello, hello, hello. Oh, say hello to the people in my family. Say hello, hello, hello. To cook. This is my aunt. She likes to walk.
This is my grandmother. She likes to laugh. This is my grandfather. He likes to talk. Oh, say hello.
Say hello, hello, hello. These are my cousins, so many cousins. Oh, I have lots and lots of cousins, and they like to play. Oh, say hello to the people in my family. Say hello, hello, hello. Oh, say hello to the people in my family. Hello, hello, hello.
My like to อะไรชอบอะไรดี My cousin ญาติพี่น้องของฉันนะชอบทำอะไรดีคะ They are like to play play นะคะก็คืออะไรชอบวิ่งเล่นชอบเล่นการสนุกสนานเห็นไหมคะมีใครอีก
Father. Aunt.
Aunt aunt my aunt เป็นไงคะ My aunt, she like to
He like to walk.
walk อะไร
Father.
Father father, he like to
Read.
read read ก็คืออ่านชอบอ่านหนังสือโอเคเก่งมากนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีใบงานให้หนูค่ะเกี่ยวกับ my อะไร
My family.
อ๋อ my family นะคะ my family เดี๋ยวเรามาดูมาทำเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายไปพร้อมๆกัน พร้อมๆกันก่อน อันแรกคำแรกอ่านว่าในหนูเห็นในช่องตรงนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นอ่ะ number one, number one number one ใครอ่านได้บ้าง
Grandfather.
อ๋อ grandfather number two,
Father.
number five,
Grandmother.
number six,
Sister.
number seven,
Baby.
baby baby ก็คือเด็กเล็กใช่ไหมคะให้นักเรียนอันนี้เขาให้นักเรียนนำตัวเลขนะคะนำตัวเลขในกรอบข้างหน้าของคำเนี่ยมาเติมในกรอบสี่เหลี่ยมลองเติมซิว่าเราจะเติมได้ไหมใครรู้บ้างว่าคนไหนคือคนไหน
Very, very, very sharp.
Whose pouch was very warm. Warm, round, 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 very, very, very round.
Pizza, pizza party. First you take the dough and you spin it, you spin it, you spin it, spin it, spin it. Pizza. You take the sauce and you spread it, you spread it, you spread it, spread it, spread it. Pizza, pizza party. Pizza. It, you shred it, you shred it, shred it, shred it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Spread 'em. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the pizza.
Saturday.
เย้
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
โอเค